วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทุกท่านน้อมจิตน้อมใจมาที่โต๊ะบวงสรวงเบื้องหน้านี้เถิด ไม่เขาไม่เข้าขึ้นเป็นตำบลมิทานเนี่ย เป็นสัญญาณหายหรือว่าฐานอ่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาเตชะวันโตสังฆบูชามหาเตชะวันโตติโลกัสเสถังอภิปูชยามะบูชาทยามะปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิดาสุขเตเชเสติปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณมารดาปริตาสุขเตเชเสติปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาทยามะโอมบูชาอคีพาหูพิคเนปัญโยนมัสสิวาวายาตรีสีมาตาสุริยันจันทาปุพังอหังคิเนทัตวาปพเชอหังพันเตณบัดนี้เราได้แต่นมัสการพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอมนะโมภควเตวาสุเทวายมหาเทวาผู้ทรงมหิทธา ท่านทั้งหลายครับวันนี้เข้าสู่พิธีการบวงสรวงการบวงสรวงก็คือการบูชาด้วยอามิสชนิดหนึ่งซึ่งกับผมบัณฑิตพรานสุขสันต์การสะอาดจะเป็นผู้ประกอบ พิธีตามจารีตประเพณีบรรพวิสัยโบราณวันนี้ข้าพเจ้าจะได้ประกาศองค์การเทวดาขอทุกท่านน้อมจิตน้อมใจมาณมณฑลพิธีแห่งนี้และโปรดอยู่ในอาการสำรวมตลอดพิธีกรรมด้วยเถิด สุ นันตุพลโต เย เทวาสังฆาสมาคตาดุราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งโสรสพม ตนทรงวิมานลือเด ต พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแย่งพ้นพุ่งตนรัศมีหุงเวหา พระราหูโหอาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดนาทั่วเวหนตนทรงวิมานภาสาทในอากาศกับทั้งเท่าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิลุลลหาพญาวิลูปขาพญากุเวลุลาชเจ้าเป็นเข้าเป็นเงาแก่เทพพยดาทั้งหลาย อันยายยังอยู่ ทุกผู้ผาสตาบัวลาพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพำจักขูวิญญาณตนทรงวิมานเยี่ยมฟอกับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนทุกธรรมนางน้อยเมฆลาอันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในไพรนายานกวงควงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปคาลานีและยอมยา ถูกแหลงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้างหลวงกวงและหลวงฮีไตลีพี เหนือผาเดผาดังกำไฟสายกรุงศรีอโยธยากำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องโอมเทพยดาเจ้า ตนหักษายังจตุปทาพระบาทผู้นามหลอดอาจน้องหันหลวงกับทั้งปวงเทพดาตนหักษาบวรละพุทธศาสนา ในขอบเขตขันธสีมาขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฝูงคาทั้งหลายจะเก้า ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิง เทวา สากจังอาราธนังกโรมา สักเค กาเมจารูเป คิริสิขรัตตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนาคหาเน เคหวัตถุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทะลวิสเมยขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจานังสาทโวตังสุนันโต อายาจนกาโลอายัมพทันตาอายาจนกาโล อายัมพทันตาอายาจนกาโล อายัมพทัน ตา สาธุวันทิตวาอาจาริยปะทังเมสการิยะสัมพินทยายังสัมภโทสังวินาศสันติสิริเทพอิสวนเทวา มหามาตาอุมาเทวีอันตยาวิโยธิยามังมเหสุรังปทวสังวิสิทธิเทเว สะสัพโพธิพายสเกมันตุมาราสิทธิโอม พระภูมิ